โอเค
100นี่กด
เนี่ย เริ่มเลยครับกิจกรรม
เปิด
War Clan เนี่ย ตอนนี้ก็จะปล่อยผู้เล่นให้เข้าไปตีนะครับ ช่องใหญ่เลย โอ้ยมองไม่เห็นป้าย โอเค สามารถฆ่าได้เลยฮะ วิธีเล่นง่ายๆอ่ะก็แค่ ไปเข้าปราสาท แต่ตอนนี้กำลังไล่ฆ่ากันมันเลยฮะตอนนี้ เข้าไปในปราสาท จะมีหินกิว โอเค อุ้ยลงไปนอนเลยฮะ skill ทีเดียวนะ เอาแล้ว jumper มาตอนนี้ เข้ามาแล้วว่าไง วี นะ ทอร์นาโดนะตอนนี้เราเปิดมุมกล้องแบบนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า เราจะปิดการแชทเนี้ยตั้งค่าแบบคนปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้กิล PMC นะ PMC เยอะกว่าได้ยึดครองแล้วนะ ตอนนี้หินกิลเหลือ 30,000 นะครับผม กิล PMC นี่ เฝ้าเลยฮะถือว่าแบบเด็กผู้เล่นคนอื่น ไม่สามารถเข้าไปในปราสาทได้นะ ว่าไงครับพลเทพไปไหนหมดครับ รู้สึกว่ากิล PMC จะเยอะมากนะ สำหรับใครที่มาเล่น <laughs> เขาฉลาดให้เอฟเฟกต์ตีฮะ ส่วนคนอื่นก็เฝ้าหน้าประตูไว้2คนครับเป็นการ์ดนะฮะเอ็ดเวิร์ดนิวเคสกับคาตันกาตะกนะอะไรสักอย่างเนี่ย คาตาน่านะฮะคาตาน่านะฮะ ตอนนี้เลือดปราสาทเหลือ 27,000นะครับผม ถ้าใครมาเล่นเยอะๆนี่น่าจะมันนะมาสยบพวก P P เอแคนอะไรนะแคนอะไรนะ เขาชื่อแคนอะไร
PMC
PMC ต้อง มาสยบไปได้ฮะ เพราะแคนเขาเยอะมากฮะ ตอนนี้แคนโหดๆไปไหนหมดกำลังทำแผนอะไรกันฮะ
ตายกันแล้วครับ
แคนโหดๆ Microsoft กับ Milon XD Milon XD ว่าไงฮะ เขากำลังวางแผนกันใช่ไหมฮะผมรู้เลยครับ โอเค แคนเทพไปไหนหมดเนี่ย ตอนนี้ว่าไงครับ ไม่กล้าเข้านะ <laughs> เข้าไปนี่ตายนะไม่กล้าเข้าสงสัยแคนนี้จะได้ไปนะ เดี๋ยวผมขอเปิดแชทแป๊บนึงครับโอเค Easy หิน ปราสาท เลือดเหลือ เท่าไหร่อ่ะดูให้หน่อย เดี๋ยวดูเองก็ได้
หมื่น
17,000โอเค
17,000
17,600นะครับ โอเคหินปราสาทเลือดเหลือ 17,600 นะครับ
ผมว่ามันมีทางไปอยู่นะคุณตรงบันไดอ่ะคุณขึ้นบันไดมาแล้วก็โดดขึ้นบนหลังคา
ผมก็ว่ามันเข้าได้อยู่นะแต่คือ
นี่ครับบนหลัง
ใช่ฮะนี่ครับยังไงฮะ ชุดเขียวฮะไอรอนกรีน ตอนนี้โดนแก๊ง PMC ดักอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือไม่สามารถเข้าไปได้ฮะ
14,000 แล้วครับ
มีร่อนมามีร่อนบวกเดี่ยวครับเข้ามาแล้วฮะเข้ามาแล้วฮะว่าไงครับเข้ามาถึงตรงกลางนะครับคนเดียวฮะ ตอนนี้โดนล็อกขาลงไปนอนนะฮะไม่น่าจะรอดนะฮะ แก๊งนี้เขาเยอะจริง
30,000ครับ
PMC แคน PMC มี9คนนะฮะถือว่าเยอะอยู่นะ เฝ้าข้างหน้านี่เด็กมาแล้วเด็กวิ่งแล้ว อุ้ยโดนตบทีเดียวตายฮะ เลือดบอสหรือไม่ใช่เลือดหินเหลือ 9,000 แล้วนะครับ หินปราสาท
8 แล้วครับ
เหลือ 8,000 ปราสาทเหลือ 8,000 แล้วนะครับ
7,500แล้ว7,300
7,500 แล้วใช่ไหมครับ Microsoft ว่าไง Microsoft จะบินหรือไม่ Microsoft วิ่งแล้วสายถึกเลย Microsoft อาจจะกินเลือดก่อน Microsoft กินเลือดก่อนแป๊บแป๊บกินเลือดก่อน โอเคเนี่ย โดนแล้ว Microsoft โดนแล้วโดนเล่นแล้วเข้ามาทำไมเรียบร้อยโดนลุม Microsoft จะรอดหรือไม่ ใครเข้ามาอีกตีกันเองนะฮะตีกันเองอยู่สภาพมึนนะฮะ Microsoft โดนลุมนะตอนนี้ไม่ใช่ลาติ้งเข้ามาแล้วว่าไง อยู่มุมเรียบร้อยมาแล้วโอ้โห Microsoft ถึกอ่ะ นี่ลงไปนอนเลย
ตาย
ถึกยังไงก็ตายนะฮะ เลือดบอลเหลือเท่าไหร่ครับเลือดบอลเหลือ 4,000 แล้วนะครับ
4,000
4,000 โอเคเด็กไม่กล้าเข้าเลยครับ
เอฟเฟก
<laughs> ชุด
เอฟเฟกเฝ้าแล้วตอนนี้
แก๊งหมาป่านี่โหดจริงอ่ะ อุ้ยมาแล้วครับมีร่อนมาอีกแล้วจะรอดหรือไม่รอบนี้ โดนล็อกไว้ฮะเข้าไม่สามารถเข้าได้
ใกล้แตกแล้ว
ได้แตกแล้วนะแตกยัง
แตกแล้ว แตกแล้ว
หินปราสาทแตกแล้วฮะ
แตกใครได้ไม่รู้
สงสัยจะ จบไม่สวยนะเพราะว่า แคน PCM เยอะกว่ากับ เยอะกว่าแคนอีกแคนนึงชื่ออะไรนะแคนของมีลอนนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
F F F
เอ็ดเวิร์ดนิวเกตได้
อินเวนนิเกตได้ใช่ไหม ก็ สุดท้ายแล้วฮะแคน PMC ชนะวอลรอบนี้นะครับผมก็ รู้สึกว่าต้องการคนเทพมาเล่นในภายในเซิร์ฟนี้เพราะว่าไม่มีคนเทพเลยแคน PMC นี่เขาเยอะจริงนะต้องยอมรับจริง เราไม่สามารถต้านทนได้แต่ Microsoft นี่ก็ถึกจริงเหมือนกันนะ ใช้ได้เลย โอเค ก็จบวอลเท่านี้แล้วกันนะครับก็ ไว้เจอกันวอลรอบหน้านะครับผม